ผมเดี๋ยวลองตรงนี้นะครับเป็นหลังคลองนะ ลองใหม่นะดมนะครับนะดมได้ไปตัวนึง เขียดจ้ำนะ โดนจนได้ครับ ย้ำไปย้ำมาก็โดน ใสสวยเลยนะครับผม ครับหันมาฝั่งนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ลดกล้องแป๊บ ไปเรื่อง <laughs> ได้อีหลี ไซส์สวยเลยนะครับปลาช่อนนะครับ ช่อนคลองธรรมชาตินะครับ ตัวยาวเลยครับผม กัดเขียดจ้ำนะครับเขียดจ้ำสีเหลืองนะครับ ตัวเหลืองนะครับเหลืองตามน้ำนะครับ ย้ำไปย้ำมานะครับทนเสียงไม่ไหว เอาหลุดพอดี <laughs> อยู่ริมคลองด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เป้ยอยู่ไหน <laughs> เกือบลงคลองครับ โอ้ย ไม่อยากโชว์กล้อง ครับ นี่นะครับช่อนไซส์สวยเลยนะครับผมเป็นหมายคลองนะครับคลองธรรมชาติ น้ำไม่ค่อยใสนะครับ ก็ตีย้ำๆหน่อยนะครับช่วงนี้แดดด้วยนะครับ ใช้เขียดจ้ำนะครับเรียกครับผม กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ สายถีมีเสียงนะครับ ฝากด้วยนะครับ เขียดจ้ำนะครับจากค่ายจำนะครับหมายนับเป็นหนึ่งนะครับ กับปลาช่อนนะครับไซส์สวยๆสุดยอดมากครับผม